รถครอบครัวอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่ง บอกเลยว่าออปชั่นครบมาก ไม่ควรพลาดคันนี้ค่ะกับ
Mitsubishi Pajero Sport ปี สองพันสิบแปด เป็น จี ที Premium ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้วนะครับ กับพี่เอ้ยกับแม่
กับที่กับแม่อุ้ยและ
กับแม่อุ้ยแล้วก็น้องคูเปอร์ครับ
กับที่นี่
ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ครับ
ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ รถสวยคุณภาพดีต้องมาที่นี่
ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ก็มีรถครอบครัวนะคะอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งบอกเลยว่าออปชั่นครบมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญสวยด้วยกับคันนี้เป็นรุ่นท็อป
เป็น จี ที Premium ครับ
ใช่แล้วเป็นตัวท็อป จี ที Premium Sport บอกเลยว่าป้ายแดงล้านสี่แสนนะคะ วันนี้ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์มาในราคาเบาๆ เก้าแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ จะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวมาชมน้องคูเปอร์กันเลยค่ะ
ครับในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นโลโก้โครเมียมตัดกับสีดำข้างหลัง
อ่าสวยงามนะคะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมทั้งสองฝั่งเลย
ใช่แล้วเป็นโครเมียมมาพร้อมกับ
ไฟโปรเจคเตอร์
อ่าและมี
Daytime Running Light
ใช่แล้วรุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าสวยโดดเด่นยามขับยามขับมาเลยนะคะ ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยไฟ Daytime Running Light นะคะ ติดตลอดเวลา
ครับ
แล้วมีอะไรอีกครับ
ไฟตัดหมอกด้านล่างครับ
ไฟตัดหมอกด้านล่าง
แล้วก็
ตัวนี้พิเศษกว่าตัวอื่นอย่างไร
เป็นตัว เป็นตัวที่แบบสามารถล้างกระจกตรงนี้ได้ครับ
ใช่แล้วเป็นรุ่นท็อปนะคะ ที่สามารถตรงนี้นะคะจะเป็นฉีดฉีดไฟหน้านะคะล้างไฟหน้าอ่าและเซ็นเซอร์บอกเลยว่ามาเต็มเต็มถึง สิบ จุด
ครับ
ด้านหน้า สี่ จุดตรงไหนบ้าง
ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้
ด้านหน้านะคะที่กันชนอ่าอ่าอุ้ยน่าจะเกินนะ
ตรงนี้ตรงนี้
น่าจะ สิบสอง จุด เพราะว่าเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็มีเนาะ
อ๋อใช่ครับ
เออเยอะเยอะมากเยอะมากนะคะ อันนี้ที่แอบแอบอยู่นะอยู่ตรงนี้นะ ก็เป็นเซ็นเซอร์ใช่ไหม
ข้างหน้าหกจุด
หกจุดนะคะ โอ้โห บอกบอกเลยว่าออปชันเยอะมาก แล้วก็มีกล้องรอบคันด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลย ไปค่ะ
ครับ
อ่า ในส่วนของล้อแม็กด้านหน้าเป็นยังไง
ก็เขาเพิ่งทาแว็กมาสวยเลยครับ
เขาเพิ่งทาแว็กมาสวยเลยครับ
ไม่ใช่ เป็นยางมิชลินนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ เป็นตัวพิเศษสำหรับตัวพรีเมียม
ครับ
พรีเมียมคือจะเป็นล้อแม็กสี บรอนเงินโลตัดกับสีดำนะคะ นี่เลยนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากยามขับขี่เลยอ่ะมีอะไรอีกครับ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียม แล้วก็ไฟเลี้ยว
ใช่แล้ว
แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นสีดำด้าน
ใช่แล้วที่ซ่อนอยู่ตรงนั้นน้องคูเปอร์รู้ไหมว่ามีอะไรซ่อนอยู่
อะไรเหรอครับ
นี่เลยนี่ไงคะอันนี้นะคะจะเป็นกล้องนะคะ เป็นกล้องที่สำหรับแบบมองรอบคันนะคะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อการที่แบบรถที่จะเข้ามาใกล้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีสัญญาณเตือนตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับที่ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างบอกเลยว่าออปชั่นครบเยอะมากอ่ามีอะไรอีกครับ
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบถ้าสมมุติเราติดกุญแจไว้ในกระเป๋ากางเกง แล้วก็กดแล้วเราก็เปิดติดได้เลย
อ่าใช่แล้วกุญแจก็เป็นระบบคีมคิม keyless go นะคะ immobilizer นะคะ บอกเลยว่าสะดวกง่ายมากๆนะคะ
ครับ
อ่ามีมีบันไดด้านข้างมาเพื่อให้สะดวกง่าย
ในการขึ้น
ในการขึ้นลงใช่แล้ว มีการด้วยนะ <laughs> รถคันนี้ดูแลอย่างดีกันแบบว่าประตูเนาะ
ขอบประตูไปโดนเสา
ไปโดนเสาไปโดนรถคันข้างๆนะคะอ่าในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหลังก็มาแบบจัดเต็มมากๆหกจุดหกจุดเลยมีตรงไหนบ้างน้องคูเปอร์ชี้ให้พี่ๆดูสิครับ
ตรงนี้ ตรงนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกจุดเลยนะคะเซ็นเซอร์นะทั้งหกจุดเลยแบบโอ้โหแบบครบมากๆนะไม่ต้องกลัวเลยนะคะนอกจากเซ็นเซอร์แล้วนะคะหกจุดแล้วยังมีกล้องมองหลังอีกนี่มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะแอบอยู่ตรงนี้เลยสวยงามมากๆด้านท้ายที่เรามองไปนะคะเนาะ
ตรงนี้ ครับ
โอ้สวยงามมากๆแล้วก็อ่ารอบๆคันเป็นยังไงบ้างสีสันนะคะถึงแม้จะเป็นสีดำนะคะคันนี้ก็จะแบบไม่มีริ้วรอยอะไรที่แบบเยอะแยะมากมายนะคะก็โดยรวมเนี่ยสภาพสีเนี่ยคือสวยเลยนะคะเพราะมีการเก็บสีมาให้บ้างบ้างบางๆนะคะบางๆนะคะเพื่อให้แบบไม่มีริ้วรอยนะคะบอกเลยว่าสวยงามพร้อมกับการใช้งานนะคะ
ครับ
ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะคะไม่เคยมีอุบัติเหตุอ่ะ
โอเคครับ ไปชมในส่วนของด้านในกันต่อเลยครับ
ไปค่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในรถ Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ จี ที Premium คันนี้กันนะคะว่าออปชั่นภายในเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มต้นด้วยนะคะภายในเป็นยังไงน้องคูเปอร์
เป็นหนังเบาะสีดำครับ
ใช่แล้วเป็นเบาะหนังสีดำเบาะหนังคุณภาพดีนุ่มนิ่มมากๆเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นด้วยนะคะเวลาขึ้นเราก็จะแบบมีที่จับเนาะขึ้นง่ายขึ้นสะดวกนะคะเหยียบบันไดแล้วก็ยกตัวขึ้นมาโอเค อ่าในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานอ่าระบบ Airbag นี่มีคู่หน้าใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์
เป็นเกียร์ออโต้
อืมเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ
แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้า
เบรกมือไฟฟ้านะคะวันนี้ดูดีมากเลยเนาะมันไม่เกะกะเนาะแล้วมันก็ใช้
มันมันเหมือนยานอวกาศสวยหรูมากเลย
<laughs> ใช่แล้วมันก็ใช้งานง่ายด้วย แล้วก็จะมีที่วางแก้วนะคะสองตำแหน่ง
ครับแล้วก็ข้างในเก๊ะมันก็จะมีที่ชาร์จแบบของปลั๊กบ้านครับ
อ่าเปิด อ๋อมีที่ชาร์จแบบปลั๊กบ้านด้วย สิ่งที่พิเศษนะคะ สิ่งที่พิเศษเลยนะคะ คันนี้คือไม่ต้องไปหาที่ชาร์จ คือเวลาจะเสียบชาร์จแบตก็คือเสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลยนะคะสำหรับคันนี้มีด้วยนะ อันนี้คือ
เขาแถมมาในตัว จี ที แล้วก็ตัว จี พี ตัว T ตัว จี ที Premium ครับ
ใช่แล้วอุปกรณ์ครบมากนะคะ เอาไว้ใส่เสียบหูฟังนะคะ เวลาที่แบบผู้โดยสารด้านหลังนะคะกำลัง entertain เนาะอยู่กับจอทำให้ไม่เสียงเนี่ยมากวนกับการขับรถของผู้ขับรถเนาะ
ครับ
โอ้ดีมากเลย มีที่เสียบ ยู เอส บี มีที่เสียบปลั๊กชาร์จด้วย
ครับ
ค่ะ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของข้างบนได้
อืม option มาคุ้มคุ้มครบครบเลยนะคะ แล้วก็อ่าในส่วนของกุญแจ อันนี้มาครบทั้งสองคู่ชุดเลยนะคะ แล้วอันนี้เอาไว้ทำอะไร
เป็นกุญแจสำรอง
อัน อันนี้เอาไว้เวลาที่เราจอดที่แบบว่าจอดต้องแบบเลื่อนนะคะ เวลาเราจอดตัว P ใช่ไหมคะ เราก็เอาอันนี้นะเสียบลงไปปุ๊บ เสียบลงไปปุ๊บเราก็สามารถปรับมาที่เกียร์ N นะคะ เพื่อให้รถเนี่ยสามารถแบบจอดแล้วแบบเลื่อนได้นะคะ ในกรณีที่เราไปแล้วมันไม่มีที่จอดจริงๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้เอาไว้
จอดในห้าง
ใช่จอดในห้างอืมอ่าจอดแบบเลื่อนนะคะกุญแจครบสองชุด ในส่วนของพวงมาลัยนะคะอันนี้มีระบบ Cruise Control นะ
ครับ
แล้วก็มันดีงามมากๆนะคะ คือเวลาเราขับทางไกลอ่ะจะสบายมากเลยเป็นแบบล็อกความเร็วอะไรอย่างนี้
แล้วก็แค่นั่งดูเฉย
<laughs> ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยใช่เนาะ control พวงมาลัยเท่านั้นเองอืม
ๆ ใช่ ใช่
แล้วก็อันนี้ก็จะมีระบบเบรกอัจฉริยะด้วยเป็นยังไง เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะ เดี๋ยวจะพาทดลองขับว่าระบบเบรกอัจฉริยะเป็นยังไง บอกเลยว่าคันนี้มันดีมากๆ safety ความปลอดภัยมากๆเลยนะคะ มันไม่ได้แบบว่ามีแค่ตัวรถเราไม่ได้ซื้อแค่ตัวรถเราซื้อความปลอดภัยให้กับ
คุณลูกค้าด้วย
เราและ คุณลูกค้าและครอบครัวที่เราพาโดยสารไปด้วยนะคะอ่าต่อในส่วนของฟังก์ชันภายในกัน
ครับ
อืมด้านบนมีอะไรบ้างครับ
มีกล่องใส่แว่นดูใหญ่มากเลยครับ
โอ้โหยิ่งใหญ่มากนะ อันใหญ่นะ
ใช่
แว่นตาแบบจะใหญ่ยังไงใส่ได้เลยนะคะ และ
แล้วก็เป็นไฟ
อ่า มีไฟ ไฟส่อง
สามารถเลือกแบบ
อืม
กดแบบไอ้นี้หรือว่า
อ่า
ทั้งสอง
ไฟส่องแผนที่แล้วก็ที่ชอบมากสำหรับคุณสาวๆนะคะ คุณหนุ่มๆ ตรวจเช็ค
มีไฟ
ใช่ มีไฟนะคะ มีไฟเห็นไหมคะ ไฟจากด้านบนนะคะ เวลาแบบจะแต่งหน้าอะไรยังไงนะ ก็มีไฟส่องสว่างให้ด้วย พร้อมกระจกด้วย โอ้ชอบมากค่ะ
ครับ
นะ โอ้ดีมากเลยอ่ะ ดีงามขออนุญาตสตาร์ทแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า นี่สตาร์ทแล้ว
อ่า เย็นฉ่ำเลย
เย็นฉ่ำแล้วก็เครื่องยนต์นุ่มนวลมากเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่แบบนุ่มนวลมากๆเลยนะ
ครับ
โอ้ยแอร์ก็ชื่อแล้วตัวเนี้ย
แล้วก็เป็นแบบเบาะแบบปรับไฟฟ้าทั้งสองคู่หน้าเลยครับ
อืมแปดทิศทาง
ใช่ครับ
ใช่ไหมจะมีเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้นนะคะสำหรับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ เป็นไงดีไหม
ดีครับ
โอ้ดีอ่ะ
เพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองเห็น
ดีอ่ะ โอ้นี่ไงดีอ่ะเนาะโอ้ยดีมากดีงามมากๆเลยนะคะอ่าดีมากๆเนาะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าโอ้โหเล่นเพลินเลยเนาะ ใช่อ่าเดี๋ยวเราเออทางด้านกระจกนี้นะคะ ก็เป็นระบบอ่า
ตัดแสง
ตัดแสงด้วยอัตโนมัติ
อัตโนมัติ
ใช่แล้วตัดแสงอัตโนมัติแล้วก็ที่สำคัญนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้ชมกันว่าคันนี้มีกล้องถอยหลังแล้วก็กล้องมองจากด้านบน
ใช่ครับ
นะอ่า เอจะเห็นไหมนะ เห็นไหมคะ อ่า นี่นะคะ นี่ที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นกล้องนะคะ อันนี้คือกล้องมองจากด้านบนเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกล้องถอยหลัง บอกเลยว่าดีงามมากๆ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัย Mitsubishi Pajero นี่มาเต็ม
ครับ
ครบมากๆเลยนะคะ บอกแล้วว่าซื้อ Mitsubishi Pajero คันนี้เราไม่ได้ซื้อแค่ตัวรถนะ เราได้ซื้อความปลอดภัยด้วยนะคะ ระบบ safety มาครบพร้อมมากๆ เดี๋ยวเราพาพี่ๆ
ไปชมในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยครับ
ไปค่ะในส่วนของที่นั่งด้านหลังนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารนะ แถวที่สองนะ บอกเลยว่ามันนั่งสบายมาก เบาะดีงามนุ่มนวลมากๆ มีอะไรบ้างน้องคูเปอร์ บรรยายเลย
มีไฟอยู่ข้างบนสองดวงครับ
ใช่แล้ว แล้วมีอะไรอีกครับ
มีที่ปรับแอร์แบบแยกข้างหน้ากับข้างหลังได้
เออ ใช่ คืออันเนี้ยมันจะมันประมาณว่าแอร์ข้างหลังมันยังร้อนอยู่ เราจะปรับให้มันแรง ลมแรงขึ้นเราก็สามารถปรับได้โดยไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับข้างหน้าใช่ไหม
แบบถ้าสมมุติเราจะปรับแบบขอเย็นๆหน่อยคนข้างหลังบอกแล้วคนข้างหน้าก็บอกว่าหนาวจะตายอยู่แล้ว
อ้าว แล้วก็ปรับตรงนี้อ่าโอ้นี่เพิ่มพลังแอร์เลยนะคะ up and มี up and down เลยนะคะ หรือจะปิดโหมดปิดก็ได้นะคะ นี่เลยคืออิสระจากข้างหน้าเลย แล้วก็ในส่วนของ
มีจอ
มีจอด้วยนี่เลยนะคะ ระบบ Entertainment นะคะ เพื่อความรื่นเริงนะเพลิดเพลินยามการเดินทางนะคะ บอกเลยว่าดีงามมากๆ และที่สำคัญมีหูฟังมาด้วย
ใช่ครับอยู่ในเกะ
เออ ใช่ มีหูฟังมาด้วยไม่รบกวน ไม่รบกวนการขับขี่ของคนด้านหน้าด้วยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหดีงามจริงๆเลยนี่นะคะ ดูจอไปก็ใส่หูฟังไปเนาะ
ครับ
โอ้โห ดีงามมากๆนะคะ และความชุ่มฉ่ำ
ยังเย็นสบาย
เย็นสบายแอร์นี่คือแบบจ่อเลยนะคะจ่อเลยนะ แล้วก็ไม่อึดอัดด้วย
ครับ ใช่ครับ
เหมาะมากนะคะสำหรับครอบครัวนะคะ คุณพ่อจะพาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีเด็กๆนะคะ มีหลานๆก็ดีงามเนาะ
ใช่ครับ
สำหรับรถครอบครัวคันนี้นะคะ ในส่วนของการชาร์จ charger นะ ตอนนี้เดินทางไปด้วย
ข้างหลังก็มี
อืมก็ต้องมี iPad นะ เด็กๆชอบ อ่า ชาร์จเลย
มี ยูเอส บี สองรู แล้วก็เป็นที่ชาร์จแบบ
อ่า
outlet
อ่า ดี ซี Outlet แล้วก็มี ยู เอส บี ให้สองตำแหน่งนะคะ แล้วก็ ยู เอส บี นะคะ โอ้ ดีงามมากๆ ครบมากๆ บางทีเด็กๆเดินทางนะคะ ดู iPad ไปชาร์จไปด้วย คุณพ่อคุณแม่คุณอะไรคุยงาน
ครับ
ก็เสียบชาร์จไปเชื่อมต่อเนาะ
ครับ
เออชาร์จจริง charger <laughs> โอเค แล้วก็ตรงนี้มีอะไรบ้างคะ
ตรงนี้เป็นที่วางแก้วแล้วก็ที่วางแขนได้ครับ
โอ้โห มันดีค่ะ นี่เลยแอบวางแค่วางแก้วได้ด้วยนะคะ นอกจากจะวางแขนแล้วก็ยังวางแก้วได้ด้วยนะ บอก
ข้อดีของอันนี้ก็คือมันจะแบบมันจะยาวกว่า แล้วก็วางแขนได้ยาวกว่าด้วย
อืม
ถ้าบางถ้าสมมุติเป็นตัวเก่ามันจะเป็นที่วางแก้วตรงนี้
ใช่แต่แม่ว่ามันโอเคมากเลยนะ คือมันไม่เปลืองพื้นที่นึกออกปะแล้วมันก็จะได้แบบว่าเออ
ใช่ อันนี้จะได้แบบวางแล้วก็
เออสมมุติเราไม่
วางมือแล้วก็วางแก้วในเวลาเดียวกัน
เออ ใช่เราไม่มีแก้วเนี่ย เราก็สามารถวางมือได้ มันก็แบบไม่ได้แบบจะเกินอะไรมาเยอะ ไม่ได้ยื่นมาเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเค
ครับ
ดีงามมากๆนะคะโอ้ยไฟติดนะ นี่ยังใช้งานได้ปกตินะคะไฟ
เมื่อกี้คุปเปอร์เผลอกด on เอาไว้
เออกด on อ่ะปิดไว้ก่อน โอเค มันดีงามนะคะ อ่ะปิดก่อนอ่ะเดี๋ยวเราให้พี่ๆดูในส่วนของด้านหลังการที่จะไปที่ห้องโดยสาร แถวที่สาม
ครับ
ไปยังไง น้องคูเปอร์ไปยังไง
วิธีการไปด้านหลังนะครับก็จะ
แถวที่สามเนาะเอาก็มันจะเป็นแบบปรับแบบหกสิบสี่สิบนะ
ใช่ครับ หกสิบสี่สิบ
โอ้ยมันเด้งอัตโนมัติเลยใช่ไหม
ครับ
อืมอ่ะเดี๋ยวปรับน้องคูเปอร์จะปรับให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ว่ามันแบบดีงามนะ ปรับได้แบบทั้งสองฝั่งเลยเนาะ
ข้างหลังก็สามารถเหยียดขาได้ยาวๆ
เออ นั่งได้สบายอ่ะ มันดีอ่ะเออแล้วมีอะไรอีกอ่ะ
แล้วก็
ข้างหลังไหนอธิบายเลย
แล้วก็ตรงนี้ถ้าสมมุติเป็นคนนั่งที่สองก็จะเป็นแบบ
อ๋อ รู้แล้ว อันเนี้ยมันสำหรับแบบว่า car seat น้องคูเปอร์
ใช่ครับ
อ่า อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะมันจะเป็นสำหรับแบบว่าคาร์ซีทนะ นี่เลยนะคะสำหรับใครที่มีแบบว่าเด็ก baby นะคะ นี่เลยเราก็จะเสียบตรงนี้อ่า นี่นะคะ เสียบ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ อันนี้ป่ะ อ๋อ มันต้องเสียบสองตำแหน่ง อ่ะ อันนี้ ชึบ
มันต้องมีอันไหนสักอันนึงแหละ
ใช่ใช่แม่เคยเล่นอยู่
<laughs> ของ
<laughs>
Xpander Cross
ใช่ใช่ เออเนี่ยแหละ นี่แหละ แล้วก็ไปอย่างนี้ อย่างนี้ ใช่ป่ะ อ่า นี่ไง นี่นะคะเออสำหรับคาร์ซีทได้สำหรับแบบเด็ก baby ตัวเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถนั่งตรงนี้ตำแหน่งนี้ได้นะคะ บอกเลยว่ามันดีมาก นี่ก็จะเป็น belt ล็อก
ครับ
อืม ดีงามจริง มันก็ อ่า แล้วก็อันนี้ ใช่ป่ะ
ปลดล็อก
อ่า ปลดล็อกปุ๊บ
เก็บ
เก็บ อ่า อ่า เสียบไป อ่า แล้วด้านหลังค่ะ ในส่วนของด้านหลัง
ก็จะมีแอร์อยู่ตรงนี้
เออ คือแบบว่าตำแหน่งด้านหลังแถวที่สามนะ ก็ยังให้ความเย็นอยู่นะคะ
ครับ
ใช่ มีที่ชาร์จด้วย ดี ซี Outlet นี่เลยชอบมาก
มาทุกแถวเลย
อืม มีทั้งสามแถวเลยนี่เลยนะคะ โอชาร์จได้เลย เด็กๆน่าจะชอบนะคะ ที่นั่งตำแหน่งนี้นะ เด็กๆชอบ
ครับ
เออ มีที่วางแก้วให้นะคะ บอกเลยว่าครบมาก นั่งชาร์จไปเล่นเกม <laughs> ใช่ไหมเออ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ belt ครับ
อืม ล็อก belt ไว้
แบบเอาไว้แบบไม่ให้มันขยับไปขยับไปข้างหน้าได้
อ๋อ รู้แล้ว อย่างนี้ค่ะ ใช่ไหม อ่า
แก้รำคาญเวลามันเด้งไปข้างหน้า
คือ เออใช่ใช่ คือบอกว่ามันต้องพับไปพับมาใช่ไหม แล้วก็อันเนี้ยมันก็จะแบบเก็บเพื่อความแบบเรียบร้อยนะคะ
ครับ
อืม ดีงาม อ่ะ แล้วก็นอกจากที่จะแบบขึ้นมานั่งแถวที่สามแล้วการที่จะวางสัมภาระด้านหลังเนี่ย มันก็ยังทำได้แบบว่า เรียบ
ครับ
ยังไง
แล้วน้องคูเปอร์ขออีกส่วนหนึ่งครับ ตรงนี้สามารถปรับเบาะข้างหลังได้ครับ
อืม อืม
ปรับได้แบบยาวมาก
อ๋อสำหรับใครที่นั่งแล้วแบบจะพิงพนักพิงศีรษะนะคะ
แบบเด็กตัว
เออ
สูง
หรือว่าผู้ใหญ่ก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
อ่า ก็มีพนักพิงศีรษะนะคะ
ฮึบ
อ่า น้องคูเปอร์จะสาธิตนะคะ
ฮึบ เดี๋ยวนะ
ใช่ไหม
มันต้องมีปุ่มไหนสักปุ่ม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องไปจากข้างหลัง ยังไง โอเค นี่นะคะ นี่ดึงมานะ ถ้าอย่างเงี้ยมันจะวางแล้วมันจะแบบเทๆใช่ไหมอันเนี้ยไว้สำหรับวางแบบนี้เพื่อให้มันราบนะคะ เพื่อให้มีพื้นที่อึ๊บอ่า นี่เลย บอกเลยว่าราบเป็นพื้นเดียวกันเลยนะคะ
ครับ
ปรับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
หาสลากไม่เจอกัน
หาสลักเจอไหมครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อึ๊บ
ดึงปุ๊บเด้งเลยค่ะ อ่า อ่า ปรับลง นี่เลยดีงามมากๆนะคะ บอกเลยว่าเขาทำมาพร้อมมากๆอ่ะ
ปกติเปิ้ลเป็นคนที่แกะเป็นแต่เก็บไม่เป็น
<laughs> โอ้ยน้องคูเปอร์ อ่า นี่เลยสาธิตที่พี่ๆดูบอกเลยว่า เป็นพื้นที่ได้อีกห้องหนึ่งเลยใช่ไหม ที่ใครที่จะวางสัมภาระกระเป๋าอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ แบบวางเตียงนอนนอนได้เลย
เตียงนอนเหมาะมากนะ ถ้าแบบจะไปแบบแคมปิ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
ครับ
เปิดมีผ้าสักผืนหนึ่งเนาะ
แล้วก็หมอนฟู
โอ้โหสบายเลยใช่ไหมคะ นี่เลยบอกเลยว่าคันเดียวจบครบนะคะ ไม่ว่าจะไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือจะ
ขนของ
อืมขนของ หรือจะไปเที่ยวยามวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ บอกเลยว่า Pajero Sport คันนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆเดี๋ยวเราพาพี่ๆไปชมในส่วนของด้านท้ายกันค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะคะ หลังจากที่เราได้ดูภายในไปเรียบร้อยแล้วอ่า
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นระบบโช้คนะคะ นี่เลย หลังจากที่น้องคูเปอร์ปรับเบาะไว้แล้วอ่า
ครับ
ด้านท้ายมียังไงบ้างบอกเลยเห็นไหมคะราบเรียบเลยนะคะแล้วก็จะวางของวางอะไรจะนอนท้าย เปิดท้ายไปนั่งชมวิว ก็ได้ด้วยใช่ไหมน้องคูเปอร์
ใช่ครับ
อ่าเปิดต่อ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเก็บของได้
อ่ามีช่องเก็บของทางด้านท้ายนะคะ โอ้ไว้วางอะไรเล็กๆน้อยๆได้เนาะอ่า
ครับน้ำสำรอง
น้ำสำรองใช่ไหมอันนี้อะไรอ่ะขอชมขอชนหน่อยหนึ่งเฮ้ยเปิดได้ไหม
เปิดตรงนี้
เอาเหรอขอโทษอ๋อมันก็จะเป็นช่องที่แบบเก็บของได้อีกหนึ่งตำแหน่งนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนี่อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่ขันขันขายยางอะไหล่นะคะแม่แรงนะมาครบเลยนะยังไม่เคยแกะใช้งานเลยนะคันนี้อืมแล้วก็มีที่เกี่ยวของด้วยทั้งสองฝั่งเลย
สี่กิโล
รับน้ำหนักได้สี่กิโลอ่ะแล้วก็ด้านท้ายก็ด้านล่างก็จะเป็นยางอะไหล่นะคะจะอยู่ทางด้านล่างนะยางอะไหล่ก็จะเป็นล้อล้อล้อแม็กด้วยนะ <laughs> ดีงาม เนี่ย เรามาดูพาพี่ๆดูในส่วนของความเดิมของรถคันนี้กันดีไหม
ดีครับ
อ่า ในส่วนของความเดิมนะคะ บอกเลยว่าเดิมมากๆนะคะ อันนี้ยังไม่มีรอยขันไขใด ๆ เลยนะคะ ไม่เคยถอดนะคะน็อตไม่เคยถอดนะ อืมนี่จุดแต้มสีจากโรงงานนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ สีชมพูนี่นะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ อ่าเดิมมากๆนะคะอ่าพาไปดูในฝั่งของประตูกัน
ครับ
อ่าเม็ดอาร์คขอบประตูเป็นยังไงบ้าง โอ้ยเดิมเลยนะคะ บอกเลยว่าเม็ดอาร์คเดิมนะคะ สวยงามนะคะ นี่เลย เดิมนะคะ ประตูบาน ขอบประตูเดิม นี่เราก็น้องคูเปอร์แกะให้ดูในส่วนของยางขอบประตูกันนะคะ ฮึบเก็บคืน
<laughs>
เก็บคืน
แกะแกะง่ายเก็บยาก
อ้าว น้องแมวลงมาค่ะ
เนียนมาก
<laughs> มีน้องแมวนะคะ ถ้าใครได้มาล้ำเลิศก็จะเจอน้องแมว อ่า นี่นะคะยางขอบประตู อันนี้คือประตูของฝั่งคนขับนะคะ อืม นี่ เดิมเดิมสวยงามนะคะ
แมวไม่ยอมลงด้วย
แมวไม่ยอมลงค่ะ อ่า เดี๋ยวพาไปดูของทางฝั่งด้านนู้นกันนะคะ เธอเธอ <laughs> อ้าว มาค่ะ นี่นะคะ นี่เลยนะคะ ความเดิม
จุดแต้มสีด้วย
อ่า จุดแต้มสีนะคะ อันเดิมๆเลยนะคะ จาก
โรงงาน
โรงงาน เดิมนะคะ สวยงามนะคะ อ่า ประตูด้านคนนั่งนะคะ เห็นไหม สวยงาม อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะว่าห้องเครื่องเนี่ยจะสวยงามขนาดไหน อ่า น้องคูเปอร์ไปเปิดเลย
ครับ
สวยงามเลยนะคะ สีสันสวยงามเลยนะ สีดำก็จะแบบมีริ้วรอยบ้างบางๆเล็กน้อยนะคะ อ่าในส่วนของภายในห้องเครื่อง ฝากระโปรงหน้าเปิดมานะคะ ฝากระโปรงหน้าเดิมนะคะ แล้วก็นี่แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะคะสำหรับคันนี้อ่าในส่วนของ คันหน้านะคะเดิมนะคะนี่ตัวสลัก แอล เอช นะคะ เล็บ ยังอยู่นะคะยังอยู่นะเดิม
อันนี้ก็ right
ไลท์เดิมนะคะ
แล้วก็ตรงนี้ครับ
อ่าเครื่องหมายมอกนะคะ อืมฝากระโปรงเดิมนะคะกันนี้ก็จะมีการแบบมันขันไขมาบ้างทำสีนะคะเพราะมันแบบสีดำเนาะก็จะมีแบบในส่วนของแบบริ้วรอยจางๆอะไรอย่างนี้เราก็เก็บสีมาให้แล้วนะคะ แต่มั่นใจได้ค่ะรถเดิมทุกจุดค่ะไม่เคยมีอุบัติเหตุนะคะ
ครับ
โครงสร้างหลัก สมบูรณ์เดิมนะคะโอเค
ใช่ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็รูก็กลมด้วยครับ
อ่ารูกลมคมกริบเลยนะคะรูกลมคมกริบเลยนะคะนี่เลยนะคะเดิมๆมาเลยค่ะ สวยงามนะคะเดิมๆจุดแต้มสีตรงห้องเครื่องนะคะในส่วนของห้องเครื่องจุดแต้มสีอะไรต่างๆนะคะก็ยังอยู่เดิมเหมือนเดิมเลยนะคะนี่เลยนะคะอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะรถไม่เคยมีการเปลี่ยนเครื่องไม่เคยมีการใดๆเห็นไหมคะโน่นจุดแต้มสีเดิมๆจากโรงงานนะคะสมบูรณ์มากนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ อ่า ใครที่สนใจนะคะก็สามารถชม รีวิวนี้แล้วก็ตัดสินใจได้เลยนะคะเพราะว่าเราก็ดูรีวิวให้แบบอย่างละเอียดเลยนะคะหรือว่าใครอยากมาชมรถตัวจริงได้เลยก็สามารถเข้ามาได้ที่นี่
ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ครับ
ค่ะและคันนี้นะคะ ราคาป้ายแดงนะคะหนึ่งล้านสี่แสนบาทนะคะและวันนี้ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะมาให้คุณลูกค้าเพียง
เก้าแสน
สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะใช้เงินออกรถเพียง
สี่พันเก้าร้อยบาทครับ
ค่ะผ่อนเบาๆหนึ่งหมื่น
หก หนึ่งหมื่นหกพันกว่าบาทครับ
ใช่แล้วค่ะก็สามารถเป็นเจ้าของรถครอบครัวอเนกประสงค์คันนี้ได้เลยนะคะบอกเลยว่ามันคุ้มมากออปชั่นจัดเต็มนะคะซื้อรถคันนี้นะคะไม่ได้เพียงแค่ตัวรถนะคะบอกเลยว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยมาครบนะคะ
ครับ
ได้ความปลอดภัยนะคะถ้าคุณรักชีวิตรักครอบครัวนะคะบอกเลยว่าซื้อปาเจโร่ไปนะคะระบบความปลอดภัยนี่
อยู่ครบ
อยู่ครบและคุ้มค่ามากๆเลยนะคะไม่ได้ซื้อเพียงแค่รถนะคะซื้อความปลอดภัยให้กับครอบครัวของเราด้วย
ครับ
นะโอเคสำหรับ
สำหรับวันนี้น้องคูเปอร์และแม่อุ้ย
เดี๋ยว ฝากติดตาม อ่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดคอมเมนต์ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วย ถ้าใครชอบก็ฝากกด
ไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์
อืม ใช่ค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับเราสองคน แม่อุ้ยและน้องคูเปอร์กับที่นี่
ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ครับ
สนใจก็สามารถ add ไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอด
L D ค่ะ
ค่ะ มีแอดนำหน้านะคะ แอล ดี ค่ะ ขึ้นตามด้านล่างนี้เลยนะคะ สนใจโทรเข้ามาได้ที่เบอร์
ศูนย์เก้าห้า ห้าหกห้า หกหนึ่งห้าหนึ่งครับ
ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ค่ะ และใครที่สนใจอยากได้รถสวยคุณภาพดีต้องมาที่นี่
ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอย่าลืมกด subscribe นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย